สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้อยู่ที่สวนยาง สวนยางของคุณป้านะครับ พี่สาวคุณแฟน บอกโทรมาบอกว่า เจอเห็ดอยากให้มาเก็บเห็ดนะครับ ครั้งแรกในหลายปีเลย เพิ่งมาเก็บเห็ดฝั่งไหนอะพี่
นี่ไงเยอะแยะเลย
โอ้โห
มีสามที่เลยนะนาย
ตรงไหนบ้าง
ที่หนึ่ง
โอ้โห
ได้หนึ่งแปลงหนึ่ง
ป๊าดไม่ได้เอามีดมานะเนี่ย
นี่
โอ้ เห็ดปวกครับเห็ดปวก
นี่ฝั่งนี้ใหญ่ๆนี่
อือหือ
ระวังเหยียบนะนี่
อ๋อ
<laughs>
ไม่ได้เอามีดมา ผมเอาถุงพลาสติกมาอยู่ไม่ใช่มันจะเยอะปะนี่
มันมีอยู่สามที่โน่นฝั่งโน่นอีกสองที่
โอ้โห เอาถุงพลาสติกมา มันต้องเอาเสียมเอามีดมา
เอาคุมาด้วย
ใส่อือหือ
จะได้กินอยู่หรือว่าจะเดินทั้งหมดก่อน
ไม่ละเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บก่อน
โอ้โห ดึงขึ้น
ดึงขึ้นมันขามันไม่ยาวหรอกมันดินมันดึงเอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะ
โอ้โห
ดึงหักเลยให้มันติดอยู่นั่น
เอาเลย <laughs> เอาเลยที่เหลือมันขึ้นอีก
ที่เหลือเอาไว้พันพันมัน
ครับ โอ้ขึ้นแล้ว
ถ้าได้ถ้ามันขึ้นก็ได้กินทุกวัน
อืม อู้ มันแข็งนะ
แข็งดี ไม่ได้
นี่แล้วมันเค็ง มันไม่อ่อนมันเห็ดขาเห็ดตัว
เห็นแล้วครับ เห็ดปวกเห็ดปวกครั้งแรกใน รอบได้หลายปีโอ้โหเยอะมากเลย อือหือ ไม่ได้อุปกรณ์มา เก็บดึงเอา ไว้จะเชื้อจะได้ขึ้นอีกรอบต่อไป
ทุกปีนะเห็ดละโงกข้างทางมันขึ้นมีสองปีแล้วมันไม่เห็นขึ้นเลยตั้งแต่วันเหยียบลงมา
ขึ้นใช่ไหมครับ ใส่ถุงนี้ก็ได้พี่
ปีนี้ไม่ได้กินเลย
ใส่ตัวนี้ก่อนนะ
ใส่ไม่ได้
ไปใส่รถไม่เอาไปล้างก็
โอ
ใส่ตาเลย
้
พรุ่งนี้เช้า จะต้องไม่เด้อ
เห็นแล้วครับ ดินมันแข็งนะ
อืมมันมีรากยางเนาะ หักเอา
นะครับ อันนี้หมู่แรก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  โอ้โห
มือที่สองต้องเดินไปฝั่งโน้นมันจะได้จำได้
ฝั่งไหนฝั่งนู้น
เดินไปแล้วก็นับดู ไม่ได้นับล่องหาไม่เจอ
อืม อะไรฝั่งนี้
นี่ไอเห็ดไม่ได้เห็ดกินมันเยอะแยะเลยโอ้ขาวจากปู
โอ้ เห็ดเห็ดเรือ เห็ดผิดแต่เท่านั้นจน อันนี้เป็นกลุ่มที่สองนะครับไม่เยอะแต่ดอกใหญ่ ฟังเสียงฟังเสียง
มันกำลังขึ้น
โอ้ย บ่ได้ขา ขนาดดอก
เออมันกำลังขึ้น
โอ้ย โอ้บาน นิดหน่อยนึงก็ได้ โอ้แสดงว่ามันขึ้นตั้งแต่
แม่แม่
มือหรือมือว่านแรงๆเลยทีนี้
ลูกอันนี้อีนาน มีดแม่ไว้ไหน
โอ้ นี่ถอนให้
มันมีดกรีดยางแม่ไหมนี่นะ
เอ้า
วางไว้ไหนเมื่อกี้
ไม่ใช่แม่อันนี้ทับเลย
หรือว่าไม่ได้เอามาจากตรงนี้ เอามาอยู่นะ
ไม่รู้ถือมาไหมคือไม่เห็นนะ
อะไรอะ ที่เห็นที่ไปก่อนหน่อย
เห็นไหม
ไม่เจอหรอกก็อยู่แถวนั้นแหละ
สุดยอดเลยครับดูครับ เดินผ่านเห็ดครับเหยียบมันด้วย ครับ อันนี้กำลังโผล่จากดิน
อันนี้ได้ขายาวอยู่นะ
สั้นครับสั้น เห็ดปวกกับเห็ดปวก อันนี้ดอกเล็กกำลังโผล่จากดิน อือหืออันนี้ได้ขายาว ยุงกัดครับยุงกัดค่ำป่ายาง เช้าเช้าตู่ของวันนี้
มันกำลังขึ้นกำลังเล็กๆเดี๋ยวเหยียบไปหลายที่แล้ว
กำลังขึ้นโอ้โหเยอะ นี่ครับกำลังโผล่จากดินเลย กำลังโผล่กำลังตุ้มๆงามๆเลยไหมพี่ ถ้าเป็นอีกพันหนึ่งขาเหี่ยวๆไหม
อันนั้นมันเป็นพันเหมือนกันเลยแต่ว่ามันเป็นกับดินดินมัน
อันนี้ขาสั้นนะ อ่า อันนี้มันขามันสั้น
ไม่เอา
อันดินมันมีแต่เรียกว่า
มีแต่รากยาง
รากยาง
แต่มันขึ้นแล้วเราก็จะมาทุกทีเราก็มีอาหารไว้ด้วยตลอดนะ
คลิปนี้ดูกันยาวๆ นี่ครับเห็ดปวกเห็ดปวก ครั้งแรกในหลายๆปีเลยนะครับสำหรับผม เก็บเห็ด พี่สาวพามาเก็บที่สวนยาง โทรหาตอนตีห้ายี่สิบ รีบมาเลย
เจอตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่โทรหาเพราะว่าต้องกรีดยางให้เสร็จก่อน
อืมดีแล้วดีแล้ว กำลังหลับสบาย <laughs> ต่อมามันมันเย็นพี่
อืม กรีดยางเสร็จก่อนเลยให้โทรมาเร็วๆเด้อกรีดยางเสร็จแล้ว พ่อพจิตเขาว่าห้ามอยู่ไม่ต้องให้โทรมาหรอกเหนื่อยเก็บไปให้กิน แต่เขาอยากเก็บเอง
มามามาอยากเก็บเอง
มันกำลังขึ้นมันมองไม่เห็นมันสีดำเนาะ
อืมโอ้โห ดอกใหญ่ มีอีกไหมกำลังโผล่ขึ้น อันนี้เป็นเห็ดพิษนะครับ กินไม่ได้
นั่นไงนู่นไปดูที่นู่นตรงนั้นขาวเต็มเลยมีแต่หาปลูกเลย
อืม
แต่ไม่ใช่เห็ดดิน
สุดยอดมากเลยครับนี่ผลผลงาน สามกลุ่มนะครับ สุดยอด อือหือหลายหลายปีเลย เก็บเห็ด
ขึ้นเยอะ
ปวก ดีครับ เช้านะครับ เช้านี้มาเก็บเห็ดนะครับ อ่าที่สวนยาง ของพี่สาวที่ อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ อ่านี่ป่ายางของคุณพี่ อ่าของพี่เดือนนะครับ พี่สาวแฟนก็ปกติเราเรียกคุณป้านะทางอีสาน นะครับ โอ้ เห็ด ได้ถุงหนึ่งใหญ่ๆ เห็ดปวกเห็ดปวก นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม กดช่องครูแอ๊ดเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ครูแอ๊ดแบบบ้านๆนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก ก็ครูแอ๊ดสิริวงศ์ ได้นะครับทุกช่องทาง นะครับก็อย่าลืมติดกดติดตามกด กระดิ่งกด subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ